สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ กลับมาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้งสี่นอยนะคะ อ่างวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะอ่าก่อนไปรับชมเนาะ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะ พี่ๆจ๋า อ่าวันนี้จะลงช้าหน่อยเนาะลงให้ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ พี่ๆจ๋าดู แอดตื่นมาทำ ตื่นมาทำคลิปให้นะคะ พี่ๆจ๋า ถ้าจะไม่ลงก็กลัวรอกันเนาะ เพราะว่าเพิ่งกลับมานะคะ อ่ามาดูผลกันนะคะสำหรับในนอยเฉพาะกิจ นอยเฉพาะกิจนะคะ หนึ่งแปดแปด ล่าง เจ็ดสาม นะคะ แปดแปด แอดหลุดไปเนาะ เด่นที่แปดมานะคะ แอดมีเบิ้ลหกหกกับศูนย์ศูนย์มาแปดแปด ล่าง เจ็ดสาม เจ็ดสาม มาเข้าตารางนะคะ พี่ๆจ๋าเข้าตารางเนาะ อันนี้เข้าตารางเด้อ อ่า ในน้อยพิเศษนะคะ เก้าเก้าเจ็ด ล่าง เก้าห้า นะคะ เก้าเจ็ด ตารางมานะคะ เก้าเจ็ด ตารางมา แล้วก็ตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่า มาคู่กับ หกเจ็ด เนาะ ส่วนล่างนะคะ ล่าง เก้าห้า มาคู่กับ หกห้า ตัวที่แอดชอบทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวที่แอดเน้น พิเศษนี้เข้าบนเข้าล่างตัวที่แอดเน้นเลยนะคะ ส่วนในน้อยปกติเนาะ เก้าเก้าหก เก้าหกหกเก้า ในตารางมานะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่หกแอดมาเนาะ แอดให้เด่นที่หกนะคะ อ่า ส่วนล่างนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ตารางเราก็มานะคะ แล้วก็ตัวที่แอดเจาะมาเนาะ เสียดายไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นเนาะ มีใครได้นำไปเป็นแนวทางไหมเนาะ ศูนย์สอง นะคะ อ่า ในน้อย วี ไอ พี นะคะ เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ อ่า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แอดหลุดไปนะคะ ล่าง สามหก สามหกหกสาม มาตารางนะคะ พี่ๆจ๋า สามหกหกสาม มาตารางเนาะ อ่ะ ตัวที่แอดเจาะมาสามคู่ แล้วก็รวมตารางก็แตกสี่น้อยนะคะ พี่ๆจ๋าแตกสี่น้อยนะคะ สำหรับตารางเนาะ อ่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า แนวทางหลายๆแนวทางนะคะ ก็ตามต่อกันเนาะ อ่ะ สำหรับ ฮานอยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถตามนี้นะคะ พี่ๆจะแอดโพสต์ไว้ที่ชุมชนเนาะ ถ้าไม่ทันนะคะ อ่ะ ไปกันต่อของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันที่ สิบห้า นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเด้อ ไม่ชอบสามารถผ่านได้นะคะอ่าแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะอ่าก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะอ่าสำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดก็จะมีสี่ สอง เก้า เก้าหรือหกนะคะ เก้าหรือหก ห้า เจ็ด แล้วก็แปดนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวเด่นของแอดนะคะ เด่นของแอดก็คือสองกับสี่นะคะอ่าเด่นของแอดสองกับสี่ สองก็จะมีสองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะ ส่วน สี่ นะคะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า นะคะอ่ะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะ ตารางสามตัวก็เช่นกันนะคะ พี่ๆจ๋า เพราะว่าสามตัวแอดไปจับให้ในกลุ่มเนาะ อ่า วันนั้นก็แตกไปสามตัวตรงเลยนะคะ สนใจอย่าลืมทักทายมาเนาะ ในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางนะคะ อ่า สำหรับแนวทางในชุดกันนะคะ ชุดกันแอดจะมีสามเก้า หนึ่งเก้า นะคะ หกแปด เจ็ดศูนย์ อย่าลืมสองสองกับสี่สี่ด้วยเด้อพี่ๆจ๋า อ่า สายเบิ้ลของเรานะคะ อ่ะทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง สองหกนะคะ หรือสองเก้า สองเจ็ดนะคะ ส่วน สี่ นะคะ สี่สอง สี่ห้า หกแปด เจ็ดศูนย์นะคะหกแปดหรือเก้าแปดเนาะ อ่ะชื่นชอบคอยตามนะคะ เอาแอดก็ลืมใส่ กันเบิร์นให้สองสองกับสี่สี่ อ่ะแอดเพิ่มมาตัวหนึ่งนะคะชอบค่อยตามเนาะหกหกนะคะ อ่ะมา เตรียมจดนะคะพี่ๆจ๋าเตรียมจดไว้เพื่อไปนำไปเป็นแนวทางนะคะ อ่าเห็นชัดกันไหมเนาะ อ่าจดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ อ่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เดี๋ยวแอดก็จะทยอยตอบนะคะขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ